รอมาเรื่อยๆครับมาจนถึงนี่แหละครับเนี่ย ลำน้ำพรมบ้านพรมเหนือครับ แถวนี้เขตตำบลบ้านแก้งครับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ มาเมื่อนี้เป็นตาน้ำครับเนี่ยลำอันนี้เป็นลำน้ำพรมนะครับ ลำน้ำพรมเนี่ยก็ไหลมาจากทางอำเภอพุ่นนะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ไหลลงมาเรื่อยๆผ่านบ้านพรมเหนือ ผ่านบ้านพรมเหนือแล้วก็ไปลงบ้านพรมใต้พุ่นละครับ ลงไปเรื่อยๆพุ่นละครับ ลงไปทางบ้านสามสวน ไปรวมกันกับไอ้ลำน้ำเสินอยู่บ้านสามสวนบ้านอาจสามารถครับ แล้วก็ไหลลงไปพุ่นละ ทางอำเภอหนองเรือ ไปเกื้อนอุบลรัตน์ครับ นี่นะครับ บรรยากาศลำน้ำพรมบ้านพรมเหนือครับ ทางนั้นก็เป็นทุ่งนาครับอ้าบรรยากาศดีสวยงามครับ ผมกะครั้งครั้งแรกของชีวิตคือกันที่มาบ้านพรมเหนือครับ ผมก็คิดว่ามีแต่บ้านพรมใต้ บ้านพรมเหนือก็มีเด้อครับเด้อในอำเภอภูเขียวบ้านเฮา นี่บรรยากาศเพิ่นเฮ็ดนากันครับเนี่ย เพิ่นกำลังไถนาเลยครับ อ้าบรรยากาศตะเวนสีแดงๆตอนนี้ใกล้จะหกโมงแลงแล้ว รอมาเรื่อยๆกำลังจะกลับบ้านครับเลยผ่านมาทางนี้มาชมบรรยากาศ บ้านพรมเหนือครับอยากเห็นบรรยากาศ ไม่เคยมาจากเทีย เนี่ยบรรยากาศดีครับ โอ้เพิ่นกำลังเฮ็ดนากันครับเนี่ย กำลังขาดนาเนี่ยกำลังไถนาขาดนากัน อย่างมาฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองน้ำครับ จะมีตาน้ำ เปิดน้ำมาจากลำน้ำพรมเนี่ย ไหลไปหาคลอง บรรยากาศดีสวยงามครับลำน้ำพรมบ้านพรมเหนือ ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ บรรยากาศตอนนี้ค่ำลงเรื่อยๆแล้วครับ จะได้เดินทางกลับบ้านเฮาแล้วไปไปครับเดินทางต่อไปครับไปทางบ้านพรมเหนือ แล้วก็จะเข้าทางบ้านแดงบ้านสว่างหมดแล้วครับ เข้าใน ตัวอำเภอภูเขียว